เนี่ยถ้าตั้งไว้โดนอากาศสัมผัสเนี่ยแป๊บหนึ่งเนี่ยจะต้องนิ่ม
อืม
นะคะถ้าเป็นสินค้าทั่วไปธรรมดาแต่ว่าตัวที่ใส่สารเคมีบางอย่างลงไปเนี่ยมันจะทำให้กรอบได้นานผิดปกติ
อืม
ซึ่งการที่ทานตัวสองตัวมันไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราติดใจแล้วเราทานต่อเนื่อง
อืมอือหือกินแล้วอร่อยใหญ่เลยอืม
ใช่ค่ะอันนี้จะส่งผลเสียต่อสุขภาพภายในของเรา
อ๋อมันสะสม
สะสมด้วย
อืม
แล้วก็นอกจากสารฟอกขาวของเราจะมีเครื่องจักรตัวหนึ่งไว้สำหรับสลัดน้ำมัน
ค่ะ
คือถ้าเกิดเมื่อก่อนเลยถ้าทำในครัวเรือนเนี่ยชาวบ้านจะนิยมใช้กระดาษซับ
ซับน้ำมันอืม
น้ำมันเป็นกระดาษรองพอเททอดปุ๊บก็เทตั้งเอาไว้ให้ซับแต่สินค้าที่อยู่บนๆเนี่ยจะไม่สามารถ ซับน้ำมันได้แล้วก็ตัวน้ำมันเนี่ยเวลา
อืม
ถ้าเย็นปั๊บจะไม่สามารถที่เอาออกจากผลิตภัณฑ์ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีเครื่องจักรตัวหนึ่งที่สามารถเอาน้ำมันออกจากปลาได้แบบภายในสิบวินาทีหลังจากทอดเสร็จ
แห้งสนิท
ค่ะคือซึ่งมันก็ดีตรงที่ว่าหนึ่งสินค้าเราไม่เหม็นหืนคือเก็บได้นานขึ้นแล้วสองก็คือว่าผู้บริโภคก็รับประทานเฉพาะปลาไม่ใช่ปลาอมน้ำมัน
ค่ะ อืม อื
อย่างเงี้ยค่ะ
มใช่เพราะ
ก็เป็นจุดขายเลย
อ๋อบางที่เห็นเนี่ยเป็นไขเลยตั้งทิ้งไว้
ค่ะก็คือว่าถ้าเกิดว่าดูในถุงอย่างเงี้ยค่ะลองพลิกดูหลังซองพลาสติกเนี้ยก็จะเป็นคราบน้ำมันเยิ
ค่ะ ค่ะ อ้า
มมานอนอยู่ที่ก้นถุงแต่ของเราคือแห้งสนิท
อืม
ค่ะก็เครื่องจักรตัวนี้ก็
อืม
ง่ายๆไม่มีอะไรมากเป็น แบบ เทคนิคการคิดแบบพื้นฐานแต่ว่าช่วย ยืดอายุแล้วก็ทำให้สินค้ามีคุณภาพขึ้น
อ๋อแต่มัน ใช่แล้วเราสุขภาพเราก็โอเคด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะลูกค้าก็จะติดใจตรงนี้ค่ะบางทีเขาซื้อไปแบบเขาหวังจะทานเพื่อสุขภาพแล้วพ่อแม่อะไรต้องควบคุมน้ำมัน
ค่ะ
ไขมันหรือว่าคอเลสเตอรอล
ไขมันเออ
พอทานแล้วเออรู้สึกว่าแตกต่างจากที่เคยทาน
อืม
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะพูดอย่างนี้ว่าเมื่อก่อนก็ไม่ได้ทานของเรา
ค่ะ
แต่ว่าบังเอิญไปซื้อ
อืม
แล้วพอกินแล้วมันต่างจากที่เคยกินแล้วติดใจส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้
อืม อืม ใช่เพราะอาหารเนี่ยมันเข้าปากมันรู้สึกได้
ค่ะถ้าเขาทานเป็นประจำเขาจะเทียบได้เลยว่าเอ้ยอันนี้รู้สึกดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ อืมแหมวันหลังห้ามซื้อยี่ห้ออื่นแล้วเนี่ย <laughs> ต้องซื้อกองทองเท่านั้น
<laughs> คือถ้าเกิดว่าบางทีผู้บริโภคไม่ทราบเนี่ยก็จะคือทุกอย่างวางมันก็จะดูเหมือนเหมือนกันแต่เนื่องจากว่าเราคลุกคลีแล้วก็ผลิตมันมาหลายสิบปีเนี่ยเราจะรู้เลยว่า
เหมือนเหมือนกันค่ะ อืม
อันนี้พอเราดมกลิ่นเราจะรู้เลยว่ามีสารเคมี
อืม
คือตัวเราผู้ผลิตจะรู้ ค่ะ
อืมอ่ะ
ก็อยากให้ผู้ผู้บริโภคระวังด้วย
ค่ะโอ้ดีจังเลยอ่ามีปลาละแล้วอะไรอีกคะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อก็จะมีอีกหมวดหนึ่งถ้าเป็นอาหารทะเลก็กุ้งเสียบปรุงรส
กุ้งเสียบปรุงรส
ไม่ใช่น้ำพริกกุ้งเสียบนะคะ
ค่ะ
เป็นกุ้งเสียบปรุงรสเอามาแบบทานเล่น
อืม
ค่ะมีเจ็ดรสชาติ
เจ็ดรสชาติอีกเหมือนกันทำไมต้องมีหลากหลายในแต่ละอันเห็นมีหลากหลายรสชาติมาก
ค่ะ อืมเนื่องจากว่าบางทีกลุ่มผู้บริโภคแต่ละช่วงอายุช่วงวัยหรือว่าเพศหญิงเพศชายบางทีก็ชอบ เอ่อรสชาติที่ไม่เหมือนกันเราก็ทำออกมาลองตลาดดูตอนแรกก็มากกว่าเจ็ดค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็กรุ๊ปลงมาให้เหลือเฉพาะที่ขายดีจริงๆ
ขายดีอืม
ค่ะ
ตอนก่อนที่จะให้ ออกมาเป็นรสชาติที่เราก็ต้องทดลองก่อนทางโรงงานอืม
ก็ทดลองค่ะ บางอย่างทดลองกันจนเบื่อเลย กินบ่อยชิมบ่อยมากจนแบบคือชิมจนบางอย่างกว่าจะออกขายได้ก็ชิมกันเป็นตั้งหลายเดือนนะคะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ก็เอาให้มันดีที่สุด
ค่ะ
แล้วค่อยขายให้ผู้บริโภคนะคะผลิตภัณฑ์แปรรูปแปรอาหารทะเลแปรรูปหมดยังคะมีอีกไหม
ค่ะ ค่ะ ก็หมดใหญ่ๆก็หมดแล้วค่ะ
หมดใหญ่ๆอืมแล้วเห็นว่ามีขนมพื้นเมืองด้วย
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องนำเสนอหน่อย
ก็ส่วนใหญ่ถ้าประชาสัมพันธ์ในร้านนะคะก็จะบอกว่าเอ่ออาหารทะเลนี่เหมือนเป็นพระเอก
อ่า
นะคะส่วนขนมก็นุ่มนวลหน่อยก็จะเป็นนางเอก
นี่ไงคะนาง นางเอกอ๋ออะไรบ้างเอ่ย
ค่ะแล้วก็มีขนมเต้าซ้อค่ะ
ค่ะโอ้อันนี้ดังนะไปภูเก็ตต้องซื้ออืม
ดังมาก ใช่ค่ะคือไปภูเก็ตน้ำพริกกุ้งเสียบเต้าซ้อคือต้องมีอยู่ในถุงหนึ่งถุง
อืม ค่ะ
ค่ะแต่ของเราเนี่ยเราจะเป็นเต้าซ้อสูตรความเด่นของเราก็คือว่าเราไม่ใช้น้ำมันหมู
เด่นยังไง อืม
เป็นส่วนประกอบในการทำแป้งขนมเต้าซ้อแล้วก็ไส้
อืม
นะคะก็คือถ้าเป็นสูตรอื่นเนี่ยส่วนผสมหลักเนี่ยจะเป็น น้ำมันหมู
อืม
เนื่องจากว่าน้ำมันหมูเนี่ยเมื่อโดนความร้อนจะหอม
อ
ค่อนืข้างหอมนะคะแต่ว่าก็อย่างที่ทราบคือน้ำมันหมูเนี่ยเป็นไขมันที่ไม่ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายเป็นไขถ้าถ้าไม่แน่ใจว่าภาษาทางการแพทย์จะเรียกไขมันที่ไม่ดีแล้วมันจะมีไขมันที่ดีใช่ไหมก็คือไขมันปลาอย่างเงี้ยนะคะ
ม อืม ค่ะ อืม
แต่ไขมันหมูนี่จะไม่ดีนั้นืเราก็เลยได้มีที่ปรึกษาเข้ามาพูดคุยกันว่าเราจะมีตัวไหนมาทดแทนที่มัน
อ ม
มีคุณสมบัติเหมือนเป็นไขมันเหมือนกันแต่ไม่ใช่น้ำมันหมูอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นจุดขายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออิสลามทานได้
อืม อืม อ๋อนี่สำคัญนี่สำคัญ
ค่ะ เป็นเต้าซ้อที่ได้ฮาลาล
อืม อืมโอ้งั้น พี่น้องเราชาวอิสลามนี่ก็แบบทานได้เลย
ค่ะ ทานได้ค่ะ
อืมสบายใจด้วยเพราะไม่ได้มีจากน้ำมันหมูแน่นอน
ไม่มีแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะอันนี้มีกี่รสคะมันมีกี่รสไหมคะ
เต้าซ้อนี่คือมีตอนนี้ที่ทำออกไปก็คือประมาณสิบกว่าไส้
อ๋อ
ซึ่งไส้ที่เป็นพื้นหลักๆก็มีประมาณ เจ็ดแปด ไส้แต่นอกจากนั้นจะเป็นไส้ผลไม้ตามฤดูกาลอย่างเช่นช่วงนี้มีขนุนเยอะหรือสับปะรดเยอะก็จะมีไส้สับปะรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกมาตามฤดูกาลถ้าหลักๆก็เป็นหวานไข่เค็มเค็มไข่เค็มทุเรียนไข่เค็มพริกไทยดำไข่เค็มใบเตยแล้วก็คละไส้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม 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 อืมอืม อืมคุณผู้ชมค่ะยิ่งคุยยิ่ง
ค่ะ
แหมนะอยากทานน่าทานมากเลยอ่ะแล้วมีอะไรอีกคะขนม
<laughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นขนมที่หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จัก
ค่ะ
นะคะก็คือขนมพริกไทยดำ
มันขนมใช่ไหมคะ
ขนมค่ะ
อ่าพริกไทยดำอ่ามันคืออะไรคะ
ค่ะ เอ่อมัน แต่เดิมเลยเนี่ยสมัยโบราณย้อนไปแบบหลายแปดเก้าสิบปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ขนมเนี่ยเป็นขนมของคนไทยเชื้อสายฮกเกี้ยนเป็นคนจีน
อืม ค่ะ
เอ่อเวลาร้านที่ขายขนมเนี่ยพอเขาขายขนมอันไหนไม่หมด เขาจะเอาขนมที่เหลือทั้งหมดเนี่ยมายำรวมกัน
อืม
แล้วก็เพื่อเป็นการดับกลิ่นที่ขนมเหม็น
อืม
เขาเรียกว่าเหม็นหืน
เหม็นหืนอืม
ก็จะใส่พริกไทยดำลงไปเพื่อดับกลิ่น
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ทำออกมาเป็นชิ้นขนาดฝ่ามือ
ค่ะ
มีความแข็งมาก
อืม
แล้วก็เผ็ดร้อน มีสองสีคือเป็นลักษณะเป็นวงคล้ายๆก้นหอย
อืม
นะคะเป็นสีขาวครีมกับสีน้ำตาล
ค่ะ
นั่นคือในสมัย แปดเก้าสิบ ปีที่แล้ว
ที่แล้วอ่า
ที่มาที่ไปคืออย่างนั้นแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเราได้มีการประยุกต์ก็คือว่าเราไม่ต้องมานั่งรอขนมเสีย
ค่ะ อืม
แต่เราเอาแป้งหรือวัตถุดิบใหม่เลยนี่แหละค่ะทำมาให้เป็นขนมที่แบบเป็นของฝากได้เลย
ทำใหม่เลยอืม อืมอืม
ค่ะ แต่ว่าเป็นภูมิปัญญาจากการที่บรรพบุรุษเนี่ยท่านยืดอายุขนม
โบราณดั้งเดิมนี่แหละ อ๋อแต่เราก็มาทำ
ค่ะแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วที่เอาเศษขนมมาทำไม่มีแล้วไม่ว่าที่ไหนก็ตามในภูเก็ตเนี่ยจะเป็นขนมใหม่หมดเลย
ค่ะ อ๋อชื่อขนมพริกไทยดำอืม
พริกไทยดำทำจากพริกไทยงาขาว
ค่ะอืมหืม
ค่ะ ก็มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ช่วยลดคอเลสเตอรอลช่วยขยายหลอดเลือด
อืม
คือส่วนใหญ่สังเกตว่าคนจีนทานของมันแต่ทำไมเขาถึงไม่ค่อยมีปัญหาสุขภาพเพราะว่าเขาจะเน้นการทาน
ไม่ไม่มันนะอืม
อาหารให้เป็นยาดีกว่าทานยามากๆจนกลายเป็นอาหาร
อืม เออนั่นนะสิเอาละค่ะแหมคุณนุชก็เล่าถึง
<laughs> ค่ะ
ตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆนานามากมายเดี๋ยว เข้าสู่ช่วงที่สามเดี๋ยวมาพูดคุยกันว่าวันนี้เนี่ยตัวกองทองจะเดินหรือจะบุกตลาดยังไงเดี๋ยวพบกันในช่วงที่สามกับ
ค่ะ
KonThaiKhemKheang ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกับ KonThaiKhemKheang ค่ะแหมเบรกเมื่อกี้นี้คุณนุชอธิบายจะเห็นภาพเลย <laughs> นะคะเดี๋ยวต้อง วันไหนมีโอกาสจะต้องไปลองทุกอย่างและโดยเฉพาะขนมพริกไทยดำ
ค่ะ
น่าทานมากอ่าพูดมาผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูปขนมพื้นเมืองภูเก็ตมากมายในเรื่องของเรื่องของการผลิต
ได้เลยค่ะ ค่ะ
ในโรงงานเราได้มาตรฐานอะไรบ้างคะ
ก็จะมีมาตรฐาน จี เอ็ม พี
อืม
เอช เอ ซี ซี พี มีมผชอย
ค่ะ อืม
ค่ะ
อืมแสดงว่า
ครบหมด
เราครบหมดเรามีคุณภาพควบคุมมั่นใจแน่นอน
ค่ะ ค่ะแล้วก็ได้ฮาลาลทุกตัว
อ๋อ ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
นอกจากตัวเรื่องของมาตรฐานต่างๆแล้วเนี่ยเห็นว่าทางบริษัทก็ดูแลในเรื่องของกิจกรรมทางสังคม
ใช่ค่ะก็คือ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเราเน้นเรื่องนี้มาตลอดแต่เพิ่งจะมามีช่วงหลังๆที่ได้มีโอกาสเรามีเว็บไซต์เป็นของตัวเราเองใช่ไหมคะก็เลยได้เอากิจกรรมที่เราทำเนี่ยมามาแชร์แล้วก็แบ่งปัน
ค่ะ อืม อืม
ให้คนอื่นได้มาร่วมกิจกรรมกับเรา
ค่ะ
ก็จะเป็นอย่างเช่นว่าเอ่อเราให้เปิดให้มาศึกษาดูงานในโรงงานเราได้
อืมนะ
แล้วก็ให้มาอย่างเช่นเราไปเป็นวิทยากร
อืม
ให้ความรู้กับกลุ่มอาชีพที่เพิ่งตั้งต้น
ค่ะ
หรือกลุ่มรากหญ้าหรือแม้กระทั่ง เอส เอ็ม อี ที่กำลังเจอปัญหาแล้วเราก็ไปเป็น
อืม
case study ให้ว่า เราก็เคยเจอ
อืม
คือไปเป็นกำลังใจแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้ฟัง
ค่ะ อื ม
อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำบ่อยมาก
บอกถึงอืม ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของการศึกษาดูงาน
ค่ะที่ศึกษาศึกษาดูงานหมายถึงว่าให้ให้ทางหน่วยงานไหนอยากสนใจเข้ามาดูอ๋อ
ที่ที่ ได้หมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นองค์กรเอกชน
ค่ะ
นักเรียนนักศึกษาข้าราชการ
อืม
นะคะเมื่อก่อนเรามีให้ดูศึกษาดูงานเฉพาะที่โรงงานแต่ปัจจุบันนี้โดยเฉพาะ ปีนี้เรามีโครงการอุทยานแห่งการเรียนรู้
อืม
เราทำขึ้นที่ร้านกรทอง
ค่ะ
นะคะ โดยใช้คอนเซปต์ว่าเราเอาเนื้อที่ของในร้านเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจัดเป็นนิทรรศการ แสดงให้เห็นถึงประวัติความเป็นมาของภูเก็ตตั้งแต่ยุคหลายร้อยปีที่ผ่านมาจนถึงปัจืจุบันในทุกแง่มุม
อ ม ค่ะ
นะคะเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาหรือว่าผู้คนที่มาภูเก็ตแล้วยังไม่ได้รู้จักภูเก็ตดีพอได้มีโอกาสมาเติมความรู้ตรงนี้แล้วก็เราก็มีห้องประชุมทำห้องประชุมเพื่อรับคณะศึกษาดูงานนั่งจุได้ก็ประมาณห้าสิบท่าน
อืม อืม
มีระบบมัลติมีเดียครบวงจร
อืม
โดยที่ว่าห้องประชุมนี้เนี่ยนอกจากเราจะรับดูงานเฉพาะของเราแล้วถ้าหน่วยงานราชการที่ไหน
ค่ะ
มีความประสงค์อยากจะขอใช้เราก็ยินดีให้ใช้ฟรี
อืม อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ เรามีความรู้สึกว่าคือพอมาถึงจุดหนึ่งในการทำธุรกิจอะค่ะ ในในการทำธุรกิจเนี่ยกำไรเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคาดหวังอยู่แล้ว แต่ว่าความอิ่มใจในบางอย่างเนี่ย
อืม
เป็นสิ่งที่เราอยากจะได้กับชีวิต
อื
ก็คือว่า
ม
พอเราได้ตรงนี้เราก็อยากจะให้คนอื่นบ้าง
ค่ะ
เราเรียกคอนเซปต์ของโครงการของเราที่ในองค์กรเราจะเรียกว่าคอนเซปต์ give before take ก็คือถ้าคุณรู้จักให้เขาก่อนบ้างคุณก็จะได้รับอย่างยั่งยืน
อืม อืม
ค่ะแล้วพนักงานทุกคนก็จะดำเนินแบบว่าทำธุรกิจตามนโยบายนี้
ตามนโยบายนี้อืม
ใช่
ค่ะแหมผู้ผู้ประกอบการดูรุ่นใหม่แต่แบบว่าวิสัยทัศน์กว้างไกลมากเลย บางทีบางท่านเนี่ยเขาก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเราทำแค่ผลิตแล้วก็ส่งไปขายได้กำไรจบใช่ไหมแต่นโยบายของทางกรทองเนี่ยของทางบริษัทเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ทำไมถึงมาให้ความสำคัญตรงนี้ล่ะคะ
เอ่ออาจจะเป็นด้วยว่าตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปทำงานให้กับสังคมในหลายๆภาคส่วนอย่างเช่นว่าปัจจุบันก็เป็นประธานเครือข่ายโอท็อปของจังหวัดภูเก็ต
อืม ค่ะ
เราก็มีส่วนที่จะได้ช่วยเหลือเพื่อนๆ
อืม
คือเห็นเวลาไปเข้าประชุมอย่างเงี้ยนะคะก็จะรู้ว่าเพื่อนคนไหนลำบากอะไรยังไง
อืม
แล้วก็มีส่วนช่วยในเรื่องของกลุ่มเกษตรกลุ่มสหกรณ์นะคะก็เพราะทำงานอยู่ตรงนี้รวมถึงกลุ่มของสตรีด้วย
ค่ะ
ก็เลยมันอาจจะเป็นตรงนี้ด้วยที่ว่าพอเราเข้าไปทำงานตรงนี้มากๆนานเข้านานเข้าความเป็นจิตอาสาจิตสาธารณะเนี่ยมันก็จะค่อยๆ
ซึมเข้ามาเนาะอืมอืม
ก่อก่อขึ้นในตัวค่ะใช่
อืมเป็นประธานอยู่ด้วยเป็นกลุ่มชมรมอะไรนะคะ
ค่ะ เป็นประธานเครือข่ายโอท็อปของจังหวัดภูเก็ตค่ะ
อ๋อตรงนี้ด้วยหน้าที่ของประธานเครือข่ายตรงนี้ทำอะไร
ก็มีสนับสนุนส่งเสริมนะคะทั้งในแง่ของการตลาด
อืม
การพัฒนาผลิตภัณฑ์การช่วยขยายช่องทางการจัดจำหน่าย
อืม
แล้วก็พยายามที่จะผลักดันงบประมาณผลักดันกิจกรรมดีๆ
ค่ะ
ให้เกิดขึ้นกับเครือข่ายโอท็อปของภูเก็ตแล้วก็ของภาคใต้ด้วยแล้วก็ตอนนี้เราขยายใหญ่ไปเราเริ่มมีเครือข่ายโอท็อประดับประเทศแล้ว
อืม อืม
ค่ะก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าเราก็
ค่ะ
องค์กรเอกชนก็ขับเคลื่อนด้วยตัวเองด้วย
อืมคุณนุชบริษัทก็ต้องดูแล นะคะเครือข่ายตรงนี้ก็ต้องดูแลเราเรา
<laughs> ค่ะ
ดีใจไหมหรือภูมิใจไหมที่ที่เราได้มาทำตรงนี้ทั้งสองแบบ
อืม ก็ภูมิใจค่ะเพราะว่าถือว่า จริงๆต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอามากกว่าที่ไว้ใจให้เรามาทำงานตรงนี้
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆถ้าโดยอายุก็ยังความอาวุโสก็ยังน้อยกว่าหลายๆท่านแต่ท่านก็ยังไว้ใจให้เรามาช่วยดูแล
ค่ะ อืม
ก็ถือว่าขอบคุณที่ผู้ใหญ่หลายคนให้โอกาสมากกว่า
อืม
พอเราได้โอกาสปุ๊บ